เฮ้ยขนาดมันวางสาย ขนาดมันวางสายแล้วเฮ้ยเนาะฉัน โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องปองปายมานี่ มานี่บางนนท์พามาอยู่ตอหม้อ แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะมานี่ ไหนครับ มากับทีมงานสามคน อ๋อจะมาลองเบิง ปลามาครับมานี่ ใส่ลูกกุ้งมาตกปลามา นี่ครับ
ลูกกงก็ตายเมื่อไรล่ะพี่น้องก็
สุดยอด ตอนนี้ลูกกุ้งรู้สึกว่าที่สลบชีวิตไปแล้ว ไหนครับเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
นี่เด้ นี่อยู่นี่หมดนี่ แต่ก่อนนี่
อ๋อ นี่ครับจะมีนานาพี่พี่นานาอยู่ต่อหม้อนั่น
ตัวใหม่ตัวเก่า
นะครับ
ซื้อมา
เดี๋ยว
ซื้อมาตัวเก่าได้ใช้
ขอเวลาจะเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
เอาแต่ตัวใหม่ในแพ็คไปเลย
พร้อมตก
ไป
เดี๋ยวมาลุ้นแล้วมาติดตามรับชมกันเลยครับ
ตะโก ขนาดซื้อมาใส่ ตัวนั้นก็ใส่
ใส่พิมพ์ใส่พิมพ์ไว้
เออแล้วก็เอาตัวแพ็คใหม่ไป
นะครับ มาลุ้นประมาณกันเลยมั้นี่
ตาบอกแล้วว่า
เฮ้ยยกรถ
ไปคิดยากกว่านั้นมันใจว่า เรียบร้อยเลย สูเสาแล้วได้ตื่นแม่
อ่อนมองแล้ว
อ่อนมองแล้ว เอาเอ้ย อันคง
นี่ครับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะนี่ครับ อันก็ อยู่หลายคนนะครับตามหมอนะ ไหนครับมาแล้วมาแล้ว บาปองเยอะบาปองเยอะอยู่ครับตอนนี้
คือดีครับ
ฮะอ๋อมาแล้ว
ปากขาด
ใส่งาม
ใส่งามครับ ใส่
ปาก
ใส่งามครับใส่งาม
ใส่งามครับพี่น้องครับ
ปากขาด
นี่
ปากแทบขาด เบิ่งทาวันนะ
วัดว่าเป็นใส่โลครับ นี่ครับใส่งาม ใส่งามครับสองแต้ม
โอ้กุ้งนี่อื้อหือเสียไปก่อยบ่เนาะ
ก้อยก้อย น่ากินปิ้งนก
อันนี้ปลายังเนาะเขาเอิ้นปลายังเนาะ ปลา
ต้นเหลืองเหรอ
กดเหลืองดิ นี่ครับมัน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 ใส่งามครับ นี่ครับใส่งาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันมาเลย
เออสวยสวยสวย มาแล้วครับแต้มมาอีกแต้มแล้ว นี่ครับบรรยากาศสุดยอด วิวงามบรรยากาศดีๆ นะครับ นั่งรอลุ้นกัน ครับลุ้นกันต่อไป อันนี้เป็นวิวบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ เป็นไง นี่ครับ ยอด นะครับมาแล้วมาแล้ว ใส่งามมาแล้ว
ใส่ของเขา
โอ้แล้ว อยู่ใส่ว่าป่า
เที่ยงคาง
นี่ครับผลงานมือนี่
เครื่องถังมาสั่น
สุดยอดครับ
ลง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 ถังก็เยอะดิลงลงลงถ่ายถังก็เยอะ
ยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด นี่ครับกับทีมงานมือนี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยว
แล้วครับท่า
เก็บเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วครับ ได้เวลากลับกันแล้ว นะครับสวัสดีครับ